มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาสวัสดีกัน
พอจอส่วนกินเย็นตาโฟมาม่า
เย็นตาโฟใส่อีกสิมากินมาม่าอีก มันดึกแล้ว เอื้อยอาบน้ำแล้วบ่
เออพี่มันกวนอยู่หั่นล่ะ พี่มาเล่นนี้เขาบ้านถามมากินเย็นตาโฟแล้วพี่
ขออภัยในความหน้าสด <laughs> คิ้วก็บ่มี
แล้วก็บอกว่าบ่กิน พี่มาเล่น เออ ปิดไฟไว้อ่ะ พี่มาเล่นปิดไฟ
มื้อนี้มาลุ้นกัน เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเฉลยว่าเฮาจะ
พ่อจ๋า รอดบ่ เศร้าไป
ว่าเฮาจะรอดบ่ บ่แม่นว่าน้องบีจะอยู่นำยายได้บ่ คืนแรก
มาเบิ่งกัน
ที่แม่บ่ได้นอนบ้าน ไปนอนเฝ้าพ่ออยู่นา เพราะว่าพ่อลาวจะมีอาการแบบไหล แล้วก็บางเทื่ออาจจะหน้ามืดประมาณนี้ ก็เลยได้ไปเฝ้าพ่อ ภารกิจ ถิ่มภารกิจนี้ให้น้องบีมาเบิ่ง เดี๋ยวจะมาเฉลยคลิปต่อไป ว่าเฮาจะรอดจากคืนนี้ไปบ่ <laughs> ว่าเฮาจะเอาอยู่บ่ ถอยดู เห็นปะ นอนแล้ว บ่ทันได้นอนดอก เพิ่นกะ ตอนแรกนอนเล่นอยู่ข้างนอก นอนเล่นอยู่หน้าบ้าน มัน 2 ทุ่มกว่า ก็เลยพาเข้ามาข้างในเนาะ เพราะว่าลาวฮ้อนพี่น้อง ลาวฮ้อน น้องบีก็เลยพาเข้ามาข้างใน บาดนี้ก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเยี่ยวเสร็จ แม่เอายาให้กินแล้ว ที่เฮาจะได้เบิ่งก็คือ ใส่แพมเพิร์ส ใส่ผ้าเนาะ แล้วก็เอากินน้ำ ทายา
เข้าบ่อน
เข้าบ่อน นี่ หลังจากที่เสร็จภารกิจช่วงหัวค่ำแล้วก็เข้าบ่อน ตอนดึกๆก็จะ คันถ้าแม่นแพมเพิร์สบ่ล้นก็อาจจะเป็นบ่มีอิหยัง ก็จะเป็นมื้ออื่นเช้าเทื่อเดียว คันถ้าแพมเพิร์สล้น ตอนดึกเฮาก็จะมีภารกิจคือต้องลุกมาเปลี่ยนแพมเพิร์ส ลุกมาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ บางเทื่อเสื้อก็เปียก กางเกงก็เปียก เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นเยี่ยวเนาะ เฮาก็อาจจะได้เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนกางเกงให้ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาลุ้นกัน เดี๋ยวคลิปหน้าน้องบีสิมาเฉลยให้ฟังว่า ภารกิจคืนนี้เฮาจะรับหน้าที่ได้ผ่านบ่เนาะ ว่าเฮาจะดูแลแทนแม่ได้บ่ พี่น้อง บ่ คือบ่เข้าไปนอนนำยาย
นอนแล้ว
น้องไม้อาบน้ำอยู่ น้องไม้เสร็จแล้วอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวจะกะนอนนี่ล่ะพี่น้อง นอนมุ้งนำยาย น้องพิมพ์ก็สิเข้าไปเล่นนำเอื้อยอยู่ในมุ้งเนาะ หรือว่าเพิ่นจะไปนอนนำ หรือไปนอนนำพ่อ
บ่เอา
มันฮ้อนพี่น้อง น้องบีก็สินอนอยู่ นอนอยู่ข้างนอก มันฮ้อน
มีคนมาเลยอะ
ไปใส่ผ้า ไปใส่ผ้าเร็วๆ
บ่เห็นหรอก บ่เห็นหรอก
บ่เห็น น้องไม้ มันมาร้องเพลงอยู่นี่ล่ะ แม่ไล่ไปอาบน้ำ มันดึกแล้ว
เป็นแทน
ไปแล้ว ใส่ผ้าเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งคุณยายนำกัน ว่าเฮาจะรับหน้าที่ภารกิจนี้ได้บ่พี่น้อง
น่าสิได้
ตอนแรกน้องบีว่าสิมาไลฟ์สด คิดไปคิดมาไลฟ์สดมันก็
โดน
คันถ้า 8 นาทีมันก็สิน้อยไป น้องบี
ไลฟ์เลย
ย้านบ่มีแนวเว้ากับพี่กับน้อง ก็เลยเอาเป็นอัดวิดีโอ ส่วนมากน้องบีบ่ค่อยไลฟ์สดเนาะ คันถ้าแม่นสิว่าจั่งใด
ไลฟ์เลย
สิว่าจั่งใด
มีคนเบิ่งหลายเด้
หืม
ไลฟ์เลย มีคนเบิ่ง
คันถ้าแม่นคลิปนี้ถึง 10,000 คนไป
ไลฟ์ให้เลย
สิไลฟ์สด สิไลฟ์สดคลิปอีก คลิปต่อไป
ไลฟ์ก็สิเว้าไปเรื่อย
บ่แม่นหยังดอก น้องบีไลฟ์สด ถามว่าไลฟ์ได้บ่ ก็ไลฟ์อยู่พี่น้อง แต่ว่าแต่แรกๆ น้องบีไลฟ์อยู่ แต่ว่าซุมื้อ
200,000
น้องบีบ่ค่อยไลฟ์ เพราะว่าเวลาน้องบีเฮ็ดมันแบบว่า ถ้าเกิดน้องบีเคิกลุก คันเวลาก่อนเฮาบ่ทันได้จบคลิป แล้วน้องบีต้องได้ไปเฮ็ดภารกิจอันอื่น เพราะว่าหน้าที่ของเฮาหลักๆ ก็คือส่วนมากเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ผู้ใดหิวเฮาก็ต้องฟ้าวลุกจั่งซี้แหม เก็บของเก็บหยัง มันจะเป็นหน้าที่หลักของน้องบีอยู่ในครัวเฮือน แล้วเฮาจะมานั่งไลฟ์ มันต้องโดนนะ
เอา
แล้วน้องบีสิบ่มีเวลา สิบ่มีเวลาได้มานั่งเว้ากับพี่กับน้อง ก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์เลยพี่น้อง
ก็เลยได้นั่ง
ความหมายเนาะ หลายคนก็สิว่า น้องบีคือบ่ไลฟ์สดแหน่ ประมาณนี้
20,000 ไลฟ์ไปเลย
น้องบีก็จะบ่มีเวลาพี่น้อง บ่มีเวลาได้ไลฟ์ เฮาก็ได้แต่มาถ่ายอัดวิดีโอเว้ากับพี่กับน้อง เฮาจะมารับภารกิจมื้อนี้ ว่าเฮาจะไปถึง
สุดบ่
จุดหมายบ่ เดี๋ยวพี่น้องก็รอติดตามคลิปต่อไป คืนแรกที่แม่บ่ได้นอนบ้าน น้องบีรับหน้าที่ภารกิจนี้แทนแม่จะเป็นจั่งใด
ไปดูกัน
เนาะ เราจะแบบว่าจะราบรื่นไปด้วยดี หรือว่าจะมีอุปสรรคติดขัดหยังบ่ อิหยังประมาณนี้ เดี๋ยวก็มารอเบิ่ง แต่ตอนนี้ก็นอนซันเข่าเซย อยู่ในมุ้งเด้พี่น้อง มันอาจจะมัว มันมุ้ง กางมุ้งบ่กางบ่ได้ มันยุง มันฮ้อน ยุง กับเวลานี้เฮาเปิดพัดลม
เออ พัดลม
ใส่พัดลมใหญ่กับพัดลมน้อยนำกันเลย เปิดพัดลม
มีสองตัว
มันฮ้อน ก็เลยได้กางมุ้งให้ กางมุ้งนอน
เดี๋ยวเรื่องผี
นอน เฮาก็ไฟ แต่ว่าไฟน้องบีบ่ได้ปิดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะต้องให้เบิ่งยายอยู่ตลอด มันปิดไฟบ่ได้ เวลาเราแบบว่าจั่งใดล่ะ คันถ้าเราแบบพลิกไปพลิกมาหยังประมาณนี้ เฮาก็เปิดไฟไว้ มันให้แนมเห็นง่าย แฮ่งจะแนมเห็นลาวง่าย แม่ก็เลยเอาเป็นว่าเปิดไฟไว้ อิหยัง ฮะ
แม่เคลียร์ลูก
<laughs> อยู่นี่อยู่ คนหวยแล้ว ว่างหั้นแม่โทรมาถามเอายายเข้าบ้านไป ก็เลยว่ากำลังพากันกินข้าวอยู่ ตอนนี้เอาข้าวแล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง เดี๋ยวจะมีคลิปหน้า เดี๋ยวน้องบีจะไปเฉลยในคลิปหน้ากับแม่ว่าภารกิจนี้เฮาจะรับหน้าที่อาสา หน้าที่นี้ได้สำเร็จบ่ คืนแรก คืนแรกน้องบีจะรับหน้าที่แทนแม่ได้บ่ เฮ็ดหน้าที่แทนแม่ได้บ่เนาะ พี่น้องก็รอติดตาม หลังจากที่ แบบว่า สิว่าจั่งใดล่ะ แม่ลาวก็ต้องไป แต่ว่าสิให้น้องบีไปเฝ้าพ่อ มันก็ได้อยู่ หลายคนสิว่าน้องบีคือบ่ไปแทน มันก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ก็เข้าใจเนาะ น้องบีก็ ลูกก็อาจจะ เพิ่นบางอย่างเพิ่นก็อาจจะอาย บ่กล้าบอกเฮา สมมุติปวดขี้ปวดเยี่ยว คันเวลาเพิ่นสิหน้ามืด เพิ่นจะบ่กล้าบอกน้องบี อาย พ่อลาวจะเป็นคนขี้อาย อายลูก ก็เลยจะต้องได้ให้แม่ไปแทน ไปแทน เพราะว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำ เพิ่นก็บ่กล้าบอกเฮา คันถ้าเป็นแม่เป็นผัวเมียกัน เพิ่นก็สิกล้าบอกแหน่จั่งซี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นจะบ่ค่อยได้บอกน้องบีเรื่องนี้ เพิ่นอายน้องบี พ่อนี่ล่ะเนาะ ก็เลยให้แม่ออกไป น้องบีก็รับหน้าที่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อยู่ในห้อง อิหยัง กวน กวน
แม่
มันบ่เย็น
แม่ แม่
ฮะ หันไปหันพัดลมใส่อันทางยายอีกแน่
แม่ แม่
โอ้ย ปวดหัวนำลูก มาหันพัดลมให้ยายก่อนนะ พิมพ์ไปหันพัดลมให้ยายก่อน
แม่
ปวดหัวนำลูกพี่น้อง เออ หันลงมาหน่อยนึง โอ้ย เฮ็ดดีๆ หันขึ้นไปอีก เอายับไปหม่องเก่า เอายับออกไปอีก เออ หัน เออ หันมา หันมาทางพิมพ์ เออ พอ เปิดเบอร์ใดน่ะ
เบอร์ 3
เออ บ่ได้เอาเข้าในมุ้งพี่น้อง เพราะว่าย้านมันพันมุ้งเวลาลมตีแหม น้องบีก็เลยเอาออกข้างนอก
อยู่ในใจเสมอ
เพราะว่าเขาเปิดพัดลมตัวใหญ่ เห็นบ่ คือจั่งพัดลมวัดที่ตัวบักใหญ่หนึ่งน้องบีใส่
ความจริงแล้วไม่ใช่
เนาะ ไป น้องบีขอตัวลำลาไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องบีนำคลิปนี้ แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มื้อนี้แบตน้องบีขึ้นสัญญาณเตือนแล้ว ไปก่อน รอติดตามคลิปมื้ออื่น เฮาสิมาเฉลยให้ฟังว่าภารกิจนี้เฮาจะ เอาใหม่นะแม่ เฮาจะสำเร็จบ่ ไปก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
นี่แหละ